เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดพิธีเปิดงานสัปดาห์วันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา ผู้ทรงเป็นแม่แห่งชาติ และเพื่อเผยแพร่พระคุณ และบทบาทของแม่ที่มีต่อครอบครัวสังคม และประเทศชาติ ที่ลานหน้าตึกมหิดล สภาสังคมสงเคราะห์ เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีเปิดงานได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจโทดอกเตอร์มนัส โนนุช ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย เป็นประธาน พร้อมด้วยพันตำรวจเอกดอกเตอร์อรรถพล บุญโยปัทธรรม รองประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย นางเพ็ญพักตร์ศรีทอง ประธานคณะร่วมกรรมการฝ่ายจัดกิจกรรม เมื่อประธานเปิดกรวยถวายราชสักการะ ผู้ร่วมงานร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี คณะกรรมการผู้แทนหน่วยงาน อาทิกรมประชาสัมพันธ์ กรมราชทัณฑ์ และตัวแทนพิธีกรศิลปินดารา อาทิ นกบริพันธ์ชัยภูมิ พิธีกรรายการชุมทางดาวทอง ร้อยตรีหญิงรุ่งทิวาคงสนุน พิธีกรรายการชุมทางดาวทอง ซึ่งได้รับรางวัลลูกกตัญญูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และบันทึกภาพแสดงสัญลักษณ์ในความจงรักภักดี จากนั้นประธานพร้อมด้วยผู้ร่วมงานได้จัดเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่เด็กเยาวชนคนพิการ ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาส จำนวน สามร้อย คน ภายในบริเวณงาน ท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นและอิ่มใจกันทั่วหน้า
เป็นผู้สื่อข่าวก็ดูดีนะ
เราเราจะพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเขาถามนำละเอียด
ให้ประธานร้องเพลงให้ฟังใจเย็นลูก หนักว่าอันนั้น
ครับ สิบสอง สิงหาคมทุกปีนะครับเป็นวันแม่แห่งชาติสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยจัดวันแม่แห่งชาติมา สี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับก็ฝากลูกๆทุกคนนะครับ แทนคำว่ารักด้วยผลิตภัณฑ์จากสภาสังคมสงเคราะห์นะครับเราเรามาอุดหนุนดอกมะลิสัญลักษณ์วันแม่ซื้อดอกมะลิผลิตภัณฑ์ดอกมะลิไปกราบแม่เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับสภาสังคมสงเคราะห์ครับ
สามารถซื้อได้ที่ไหนยังไงคะ
ครับลูกๆทุกคนนะครับ สามารถซื้อดอกมะลิได้ที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศนะครับรวมไปถึงโรงเรียนต่างๆแต่ถ้าไปในกรุงเทพนะครับก็มาที่สภาสังคมสงเคราะห์สี่แยกตึกชัยได้เลยนะครับ
ค่ะทีนี้มีคัดเลือก คัดเลือกลูกดีเด่น
ลูกกตัญญูกับแม่
ครับ วันแม่แห่งชาติทุกปีนะครับ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีการ พิจารณาคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติ และลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ทุกปีนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีมหามงคลนะครับ ต้องยินดีกับแม่แม่ลูกๆทุกคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้อง Lisa นะครับ กับแม่ Lisa เนี่ยนะครับได้พิจารณาคัดเลือกด้วย รวมไปถึงศิลปินที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เป็นลูกกตัญญูด้วยก็ชื่นชมยินดีกับทุกคนนะครับ เรารักแม่เราไม่ต้องอายนะครับ มันมีพระอยู่ในบ้าน แม่ของเราเป็นผู้ประเสริฐดังนั้นไม่ต้องไปไหว้ใครที่ไหนนะครับ ไหว้แม่ตัวเองเนี่ยครับ เป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วครับ ครับ
ก็ผมมีโอกาสได้รับรางวัลลูกกตัญญูมาหลายปีแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ทุกปีก็เป็นการแสดงความรู้สึกว่าเราภูมิใจ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความกตัญญูกับแม่ครับ เราร่วมแสดงความรักกับแม่ทุกๆวัน และที่สำคัญก็คือวันนี้ต้องแสดงความยินดีกับลูกกตัญญูประจำปีนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งมีหลากหลายท่านด้วยกันนะครับ ไปติดตามกันนะครับ ใช่ครับวันนี้รายการชุมทางดาวทองก็ต้องกราบขอบพระคุณทางท่านประธานครับ
ครับ
ซึ่งให้โอกาสพวกเรามาแสดงความ จงรักภักดี แสดงความรักที่มีกับ แม่แห่งชาติของเรานะฮะวันนี้ทั้งทีมนะฮะรวมไปถึงตัวแทนของช่อง เจ็ด เอช ดี ด้วยนะครับ ก็มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ครับ ที่ยืนอยู่นี่ก็เป็นลูกกตัญญูทั้งนั้นนะครับ น้องแคทปีไหนครับ ปีล่าสุดนะครับ
ปีนี้ปีนี้
ปีนี้ปุ๋ยเองก็ได้รับเลือกเป็นลูกกตัญญูของปีนี้นะคะก็
หนูอ่ะ ปีนี้ ครับ ใครเป็นปีนี้บ้าง
มันต้องปิ่น ปิ่นได้ปีแล้วใช่ไหม
ครับ
ปีที่แล้ว
เออ
อ่า
ครับ
ก็ดีใจนะคะแล้วก็ภาคภูมิใจมีความปลื้มปิติเป็นอย่างมากรางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงคุณค่าและก็ทรงเกียรติกับชีวิตข้าราชการคนหนึ่งแล้วก็ศิลปินด้วยนะคะก็ถือว่าทำให้ที่บ้านภาคภูมิใจทำให้คุณแม่มีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆ
ครับ
อ๋อน้องปิ่น
ค่ะ ก็ปีที่แล้วได้มีโอกาสรับรางวัลลูกกตัญญูเหมือนกันค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลย
ครับ
แล้วก็อยากจะฝากให้ทุกคนรักคุณแม่ให้มากๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่ท่านมนัสพูดเลยว่าคุณแม่คือพระในบ้านจริงๆนะคะก็อยากให้ทุกคนรักคุณแม่ให้มากๆนะคะ
ครับ ครับ
ใช้ทุกวินาทีกับคุณแม่แล้วก็คนในครอบครัวให้ดีที่สุดค่ะ
ทางโซเฟียทาง
ค่ะ ค่ะ น้องนุกก็ได้ปีนี้ค่ะ ความรู้สึกหน่อยแล้วกันเนาะค่ะ
ครับ ก็ <laughs> ขอบคุณมากครับ
น่ารักมากเลย
แล้วก็ ก็เป็นปีแรกครับที่ที่ได้รับรางวัลลูกกตัญญูนะครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีกับเอ่อคุณแม่ดีเด่นในปีนี้ด้วย แล้วก็รวมถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้ลูกกตัญญูในปีนี้ด้วยครับ ก็จะเป็นลูกที่ดีแบบนี้ตลอดไปเพราะว่าเป็นกำลังใจมากๆ แล้วก็เดี๋ยวจะรีบเอารางวัลไปให้แม่ด้วยครับ
ค่ะดีค่ะ